มาเรามาแกะกล่องสีเขียวกันเลยค่ะ ของพิมรี่พายนะคะ จะเป็นอย่างนี้ค่ะ มีอีกไหมมีอีกไหม อ่ะ อันนี้นะคะจะเป็นผักอบกรอบสำหรับคนที่ชอบทานผักนะคะ น้องพลอยไม่ชอบค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพริกทอดนะ อ่ะแล้วก็มีพลาสติก นี่เดี๋ยวจะเก็บไว้เล่นนะคะเพราะมันก็เล่นสนุกดีค่ะ เออน้องพลอยเป็นคนชอบเก็บขยะอยู่แล้วนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ พบกับน้องพลอยเช่นเดิมนะคะ วันนี้น้องพลอยจะมารีวิวกล่องสุ่มของพิมรี่พายนะคะ มีสองแบบสองกล่องค่ะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ กล่องที่หนึ่งจะเป็นสีม่วงนะคะ กล่องที่สองจะเป็นสีเขียวนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยมาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวน้องพลอยเนี่ยจะแกะกล่องสีม่วงนะคะเอากล่องนี้เก็บก่อน มา นี่ถ้าน้องๆใช้คัตเตอร์ต้องระวังเป็นอย่างสูงนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะคะ นี่ นี่ค่ะ อันที่หนึ่งก็จะเป็นอันนี้นะคะ เป็นพริกทอดค่ะ อันที่สองนะคะ อ่ะ เป็นมาม่าหมูสับนี่ค่ะ นี่เป็นกล่องเลย ต่อไปนะคะ มันห่อด้วย อันนี้น่าจะเป็นน้ำจิ้มค่ะ เป็นน้ำจิ้มค่ะห่อ น้ำจิ้มสุกี้นะคะ นี่ที่บ้านชอบมากเลยค่ะทำสุกี้ ต่อไป อันนี้ น้ำปลาร้ารสเด็ดค่ะ นี่ค่ะเป็นอย่างนี้นะคะ โอ้ รู้สึกถือไปถือมาก็หนักเหมือนกันนะคะเนี่ย มีอีกไหมมีอีกไหมอ่ะมีอีก ก็เป็น ซอสปรุงรสเช่นเคยนะคะ โอเคค่ะ หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแกะกล่องสีเขียวกันเลยค่ะเอาของนี้ไว้ตรงนี้ก่อนแป๊บนึง มาเรามาแกะกล่องสีเขียวกันเลยค่ะ นี่ของพิมรี่พายนะคะจะเป็นอย่างนี้ค่ะ โอเคได้ละ มา เปิดมาแล้วก็เจอกับอุ้ย นี่ พริกทอดเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าอันนี้จะเป็นห่อเล็ก ไม่ใหญ่ ต่อไปก็เป็นฮึบโอ๊ย วิตามินซีเสริมอาหารนะคะ มีสองกล่องเลยค่ะ ชึบ อ่าแล้วก็มีพลาสติกนี่เดี๋ยวจะเก็บไว้เล่นนะคะเพราะมันก็เล่นสนุกดีค่ะ ต่อไป ผักอบกรอบ นี่ค่ะผักอบกรอบ ถุงเล็ก ชึบ นี่ก็เป็น ก๋วยจั๊บยวนนะคะ นี่ค่ะ นี่ นี่สามารถสั่งได้ที่ Facebook กับ ไลน์ นะคะข้างหลังนี่ค่ะ น้ำจิ้มสุกี้อีกแล้วค่ะ เช่นเคยนะคะ โอ้อันนี้ต้องให้คุณพ่อช่วยยกแล้วมั้ง แป๊บนึงจะลอง ฮึบอ่าชา มองไม่เห็นนะคะ น่าจะเป็นน้ำปลาร้าค่ะแล้วก็มีอันนี้ที่จะเก็บไว้เล่นเช่นเคยนะคะ นี่ค่ะฮ่าแกะเสร็จแล้วเดี๋ยวน้องพลอยจะมาให้ดูทีละอันนะคะ อืม อันนี้นะคะจะเป็นผักอบกรอบสำหรับคนที่ชอบทานผักนะคะน้องพลอยไม่ชอบค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นพริกทอดนะคะนี่ค่ะคุณพ่อชื่นชอบกินพริกอยู่แล้วนะคะแล้วก็จะให้คุณพ่อค่ะ รสแซ่บนะคะไซส์เดียวกันเลย ต่อไปก็เป็น วิตามินซีนะคะรสส้มเสริมอาหาร ต่อไปมันก็จะเป็น เดี๋ยวเราจะ มันก็เป็น นั่นปลาร้าเดี๋ยวเราจะแกะกันนะคะ ใช้กรรไกรก็ต้องระวังเช่นเคยค่ะ
Wow.
นี่ค่ะได้แล้วแล้วแป๊บนึงแป๊บนึง อ้าวนึกว่าจะออกไม่ออก ชึบอ่ะได้แล้ว นี่ค่ะน้ำปลาร้านะคะ แซ่บๆค่ะ เหนื่อยเหมือนกันนะคะเนี่ยเวลาเป็นดารา นี่ค่ะก็เป็นน้ำซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ ไว้ทำกับข้าวนะคะนี่ค่ะ น้ำปลาร้าเช่นเคยค่ะ อืม อันนี้นะคะเราก็จะเก็บเหมือนเดิมค่ะ เออ น้องพลอยเป็นคนชอบเก็บขยะอยู่แล้วนะคะ <laughs> ก็จะมา แกะนี้กันค่ะเฮ้ยน่าเล่นอ่ะ อันเนี้ยนุ่มๆดีเนาะ ถึงว่าแกะ ดาราก็เหนื่อยอย่างนี้เลยค่ะท่านผู้ชม อ่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวเช่นเคยค่ะ นี่ไซส์เดียวกัน นะ ว้าว มาพักเล่นอันนี้ดีกว่า อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นปลาร้านะ อึ๊บ อ่ะ นี่ค่ะ น้ำปลาร้านะคะ นี่ค่ะ ว้าว ข้างตรงนี้น่าเล่นจังเลย โอ้ไร้สาระอย่าพึ่งเลยค่ะ อืม ห่อยังแน่นหนามาก อ่ะ น้ำจิ้มสุกี้นะคะ ที่นี่เนี่ยเราใช้เป็นประจำค่ะ นี่ค่ะ นี่เราก็เราก็แกะหมดแล้วนะคะ ของพิมรี่พายทั้งหมดที่เราสั่งมานะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นกล่องสุ่มของพี่พิมรี่พายนะคะ นี่ค่ะ มีเยอะแยะเลยค่ะ ตอนนี้น้องพลอยขอตัวลาไปก่อนนะคะ จะให้คุณแม่ทำสุกี้ให้กินค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องพลอยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามน้องพลอยด้วยนะคะ